เผยเคล็ดลับคุมเบาหวานอยู่หมัดไม่ต้องกินยาหมอ ต้องนี่เลย สมุนไพรชีวาเพื่อคนเป็นเบาหวานน้ำตาลสูง เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่มีอาการชาปลายมือปลายเท้า ตามัว อ่อนเพลีย ฉี่บ่อย แผลหายช้า จากโรคเบาหวาน เพียงง่ายๆ แค่มื้อละ สอง เม็ดเช้าเย็น สะดวกปลอดภัยไร้สารเคมี ชีวา สกัดจากผักเชียงดาสายพันธุ์พิเศษ พิเศษไม่เหมือนใครเพราะเป็นเจ้าเดียวที่เชียงดาเรามีสารจิมเนมิก เข้มข้นสูงถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นสารสำคัญที่ช่วยคุมและลดน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดี ซึ่งอิงจากงานวิจัยของประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นออร์แกนิก มีอย.รับรอง และมีบริการโทรให้คำปรึกษาโดยทีมผู้เชี่ยวชาญด้านโรคเบาหวานโดยเฉพาะตลอดระยะเวลาการทาน พิเศษวันนี้โปรโมชั่นสุดคุ้ม สาม แถม หนึ่ง สำหรับคนที่เห็นคลิปนี้เท่านั้น สนใจสั่งซื้อชีวาโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สาม แปด ห้า ห้า หรือกดปุ่มสั่งซื้อที่ด้านซ้ายมือ เพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติม และคุณยังสามารถค้นหาเราโดยพิมพ์คำว่า สมุนไพรชีวาใน Google ได้เลยครับ ดูแลตัวเองและคนที่คุณรักด้วยสมุนไพรชีวา